และตอนนี้นะครับ Copy Trip เทปนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดหัวลำโพงครับวัดใหญ่นะฮะใจกลางเมืองนะครับทางฝั่งด้านนู้นก็จุฬานี่เองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือวัดหัวลำโพงนะครับในสถานที่ที่หลายๆคนนะครับเคยมาแล้วแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนครับที่ยังไม่เคยมาเพราะว่าที่อย่างนี้นะครับที่หลายๆคนบอกว่าต้องมานะครับเพราะว่าด้านล่างนะครับของวัด จะมี ให้ทำบุญลงศพกันครับเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนนะฮะ ทัวร์วัดแห่งนี้ก่อนแล้วกันครับว่าถ้าเรามาที่วัดแห่งนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะต้อง สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินดูรอบๆนะครับและตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนแล้วนะครับเปิดขึ้นมาข้างบนก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านลงไปอยู่ที่ข้างล่างครับไปเดินเข้ามาครับ เมื่อมาถึงที่นี่นะครับ เราก็ต้อง มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ที่โบสถ์ใหญ่นะครับซึ่งต้องเดินขึ้นมาก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ตอนนี้ ที่นี่กำลังมีพิธีนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ พูดได้ไม่เยอะมากนะครับ เราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ เนื่องด้วยนะครับตอนนี้เป็นวันพระนะครับแล้วก็ ทางสงฆ์เนี่ยนะครับทางพระสงฆ์มี กิจนะครับอยู่เราก็เลยไม่สามารถที่จะ พาทุกท่านนะฮะ ดูบรรยากาศโดยละเอียดนะครับภายในโบสถ์ได้นะครับตอนนี้เราก็เลยพาเดินออกมารอบนอกโบสถ์นะครับเพื่อที่จะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้บริเวณรอบโบสถ์แล้วนะครับ ก็จะมีระฆังนะครับให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเคาะนะครับได้โดยรอบเลยนะครับแล้วก็ เราก็จะเดินมาด้านหลังนะครับทางฝั่งด้านหนึ่งนะครับ ทางมุมทั้งสี่นะครับก็จะมี เป็น พระพุทธรูปนะครับให้ท่านได้สักการะและบูชานะครับแล้วก็ด้านหลังครับ ก็จะมีเจดีย์นะครับ มีหอเจดีย์อยู่เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ เป็นเจดีย์เฉลิมพระเกียรตินะครับ เราพาดูรอบๆนะครับ และตอนนี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งศาลาอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าจะมีทั้งหมด4ศาลานะครับ อยู่โดยรอบนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพระศรีวลีนะครับ บทบูชาพระศรีวลีและก็พระพุทธรูปองค์อื่นๆ และตอนนี้ครับผมเราก็มายังมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสมเด็จพระพุทธจันโตนะครับพรหมรังสีที่เราได้สักการะมีองค์ มีคาถาหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ แล้วจะอยู่ตรงมุมด้านนี้นะครับ แล้วก็ มุมอีกด้านหนึ่งมุมสุดท้ายโดยบริเวณรอบโบสถ์แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกท่านลงไปบริเวณด้านล่างแล้วนะครับ เพื่อที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปดูว่ามีอะไรบ้าง แต่บอกว่าที่นี่เยอะจริงๆครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณด้านล่างข้างล่างนี้นะครับ ตอนนี้เราลงมาด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู จุดที่เราจะสามารถทำบุญได้นะครับ เริ่มแต่จุดแรกเลยนี่ก็คือ บริเวณของการ เติมน้ำมันตะเกียงนะครับเสริมความรักนั่นเองนะครับ ใครเกิดวันไหนก็ สามารถที่จะ เติมน้ำมันตะเกียงได้เลยนะครับ แล้วก็ มาจุดตรงนี้ครับ เทียนมงคลนั่นเองนะครับ จะมีแต่ละสีไปนะครับ แล้วก็ ชิ้นละ20นะครับ แล้วก็มาลอยที่บริเวณตรง พระบรมสารีริกธาตุตรงนี้นะครับ ที่ทำไว้อย่างสวยงามมากนะครับ และตอนนี้นะครับ มายัง ตรงนี้ครับ ก็จะมีองค์เทพนะครับ ทั้ง3นะครับ มีพระสังกัจจายครับ พระปิยมหาราชนะฮะแล้วก็ไล่มาถึงเทพเจ้าไฉชิงเอี๊ยะนะครับ แล้วพระพรหมด้วยนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณยาวเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับเป็น บทคาถาเงินล้านนะครับ เป็นหลวงพ่อโตจำลอง นะที่อยู่ตรงบริเวณ หน้าโบสถ์เลยนะครับแต่อยู่บริเวณชั้นล่าง และตรงนี้ครับก็คือเป็นพระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศกับ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่ครับ พาเข้าไปดูใกล้ๆ จริงๆแล้วจะมีอีก ศาลาหนึ่งนะครับ เป็นหลวงพ่อทันใจปะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปสักการะหลวงพ่อทันใจก่อน นะครับ ต้องเดินเข้ามาครับ เข้ามาด้านในนะครับ เขาก็จะมีทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ถึงเดินเข้ามา ตรงนี้เป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ต่างๆนะครับมีไข่ด้วยนะครับ เดี๋ยว เราจะไล่ตรงนี้ไปนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับจะมีท้าวเวสสุวรรณก่อน ครับแล้วก็มี รอยพระพุทธบาทนะครับ มีพระสังกัจจายนะครับแล้วก็หลวงพ่อต่างๆมากมายครับแล้วก็ไปทางด้านนู้นครับ ก็จะเป็น นี่ครับไอ้ไข่นะฮะ นี่ก็จะมีไอ้ไข่บูชาด้วยสำหรับใครที่ศรัทธาในไอ้ไข่นะครับและไม่อยากเดินทางไปยังไม่สะดวกเดินทางไปในที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้จะเป็นสมเด็จพระพุทธจันโตครับ และตรงนี้เป็น องค์พระราหูนั่นเองครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็น เทพเจ้า จีนนะครับ โอ้โหหลายองค์เลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับเพราะจริงๆแล้วในรายละเอียดของแต่ละตู้เนี่ยนะครับ ก็จะมีบอกหมดเลยครับว่า มีใครบ้างนะครับ นี่ครับก็จะมีชื่อ กำกับบอกให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราลองไปอีกจุดหนึ่ง อ๋อตรงด้านหน้าทางเข้าเมื่อกี้ ก็มีอีก รูปหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาทางนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี กลองนะครับให้ได้ตีนะครับพอเราทำบุญเสร็จเราต้องมาตีกลองนะครับเพื่อที่จะบอก ให้เทวดารับทราบบุญนะครับที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากจะ ร่วมถวายสังฆทานนะครับก็มีตรงห้องนี้ครับ สามารถที่จะเดินเข้าไปถวายสังฆทานได้เลยนะครับ เมื่อเรา ทำบุญนะครับที่บริเวณวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเดินมานั่นก็คือตรงบริเวณ มูลนิธิร่วมกตัญญูนั่นเองครับเพื่อที่จะ มาบริจาคโลงศพนั่นเองนะฮะไปเดินตามไปกันดีกว่าครับ และนี่ครับก็คือพื้นที่บริเวณ การบริจาคโลงศพนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับที่เราจะนำเงินมานะครับเพื่อให้เขาเขียนนะครับ เขียนใบสีชมพูนะครับแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าใบ ที่แจ้งว่าเราจะร่วมทำบุญเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็เดินเข้ามาครับเพื่อที่จะ มาทากาว แล้วก็ แปะที่โลงศพแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราทำกันก่อนแล้วกันนะ และนี่นะครับก็คือ อีกหนึ่งจุดครับที่เราจะต้องเดินมาสักการะนะฮะ มี องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็โป๊ยเซียนครับเจ้าพ่อเขาตกองค์ที่3ครับแล้วก็ปู่โสมพ่อปู่เปี่ยมครับเดี๋ยวเรา พาเดินดูโดยรอบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับแล้วก็จะมี เจ้าพ่อเสือด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือ Copy Trip 100 วัดนะครับที่เรา ชาเลนจ์ นะฮะจะให้ครบ 100 วัดให้ได้ และนี่ก็คือวัดหัวลำโพงละครับที่เราพาทุกคนมาสักการะบูชามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะ หลายจุดมากๆนะครับก็เวลามาแล้วก็แนะนำให้ไหว้ครบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าพลาดจุดสุดท้ายที่ผมพาไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการไปทำบุญโรงศพนะครับการทำบุญโรงศพเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็จะมาทำกันค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับเพราะอย่างเมื่อกี้ที่ไปนี่ก็มีคนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าขอฝาก Copy Trip Challenge ไหว้พระ100 วัดแล้วก็ช่อง Copy Trip ไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทำให้สำเร็จ100 วัดนะครับและที่สำคัญอย่าลืมติดตามนะฮะช่อง Copy Trip ของผมด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนนั้นไปเที่ยว ที่ไหน ตามผมมานะครับที่ต่อไปเลยวัดไหนนะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนั้นเดินตามป่ากันนะครับ